สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สุขสันต์วันสีชมพูค่ะ
ใช่ค่ะ Pink
เย่
วันนี้
Day ยาว
พิงเดย์
โดยไม่ได้นัดหมายนี่ก็ชมพูเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นทีมงานค่ะ
ครับ
ใช่
วันนี้ก็เป็นงานทำ
ผม
DIY กับพี่ก้อย Saturday Seiko ค่ะ
ชื่อว่าเป็นงานมั่นนี่
นะ
ไม่ใช่งานประดิษฐ์งานทำมือไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะวันนี้ก็พานักข่าวมาใช่ไหมครับมาเวิร์กช็อปกัน
ใช่ค่ะ เป็นวิชาเป็นอีกหนึ่งวิชาของ
มาเรียนกับ ใช่
AF10
ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเราพูดถึงเสื้อผ้าก่อนน้อยครั้งเนาะจะเห็นใส่สีชมพู
ค่ะน้อยมาก
หายากมากฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่ไบร์ท
ที่บ้านนี่มีน้อยมาก ก็เลยใส่มาน้อยวันนี้ใส่มาตัวเดียวบวกไทยหนึ่งอัน
อ๋อก็หล่อนะ
อืม
นะ
แต่ใส่กางเกงเนาะโชคดี
ไม่รู้เข้ากันไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะแต่นางหวานมาก
ค่ะก็อย่างที่บอกน้อยครั้งเหมือนกันค่ะสีชมพูต้องไปหาใหม่ค่ะต้องซื้อใหม่เพราะอยู่บ้านไม่มีเลยจริงๆก็แต่ก็เป็นอีกแนวใหม่ค่ะ
ค่ะ ใช่หวานหวานบ้างเนาะ
จ้าใช่ค่ะ
ค่ะถามไปว่าเนสหวานไหมคะ
หวานเวอร์ครับวันนี้
อ่า
มีแหวกอะไรนะ
แหวกอะไรเรา
มีเปิดไหลเปิดอะไรด้วยเออ
อ๋อ
แหวก
เออไม่รู้แฟชั่นจริงๆนะ
มันเป็นภาษาใต้ปะหรือว่าไง
ภาษากลางก็ใช้ค่ะอีสานก็ใช้ค่ะแหวก
เอากลางใช่ไหม ไม่มั่นใจเลยเห็นไหม
เออเอามาแหม
อ่า
ค่ะแต่ว่าเป็นงานที่ได้ออกคู่กันอีกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็
ดีใจ
โอเคค่ะสนุกสนานเพราะว่าครั้งที่เราก็ไปเวิร์กช็อปพี่ๆนักข่าวที่เข้าบ้าน AF ไงก็ไปด้วยกันแล้วก็มีพี่ต้นพี่ลูกโป่งแต่ครั้งนี้มาสองคน
ค่ะเดี๋ยว
ใช่มาเจอพี่ก้อยด้วยอะไรอย่างนี้
นะคะจะขอวิชาจากพี่ก้อยไหมคะ
อ๋อวันนี้ก็ต้องขอมากเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าไบร์ทนี่ไม่ถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องผลิตด้วยมือตัวเองอย่างเงี้ย
อืม ไม่ต่างกันมีแต่จับ
เคยเรียนมานี่ไอ้แกะสบู่นี่โอ้โห
แกะสบู่หรือเก็บสบู่คะ
ไม่ใช่แกะสบู่ไอ้แกะสลักน่ะ
แกะสบู่ แกะสลัก
อีกแล้วตัวเองพูดไม่ครบอ่ะ
ไอ้ตอนมัธยมอ่ะที่มัน
ใช่เขาเรียกว่าแกะสลักสบู่ตัวเองว่าแกะสบู่
เอ อ
นั่นแหละ
ทำไมอ่ะมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้นึกว่าเก็บสบู่ไง
อ๋อ
ตัวเองเข้าใจปะ
<laughs> ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไม่ดีละดีละแต่คุณผู้ชมอ่ะเข้าใจแน่นอน
เอาเหรอพี่ใจเข้าใจไหม
เขาเข้าใจ
โอเคโอเคโอเค
แต่ไบร์ทอ่ะเข้าใจปะ ดีแล้วไม่เดี๋ยวเข้าใจ
อ่า
เอาเป็นว่าแกะสลักนี่น้อยมากที่จะได้ทำ
อะไรสบู่ ใช่
วันนี้เราทำหนังสือ
ค่ะ
เป็นแบบหนังสือบันทึกธรรมดาค่ะที่แบบใช้ของที่แบบอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่เผื่ออยู่บ้านเรามีเศษนู่นเศษนี่มาจับใส่เป็นกิฟเป็นโบเป็นอะไรเนี่ยสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะที่สำคัญจะได้ความรู้ติดไม้ติดมือไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะกับ DIY แล้วก็สยามค่ะวันนี้
ไปนะคะ
DIY อย่างเดียวค่ะ
<laughs> ไม่นัดเลย
เอ๊ะไม่ทันอีกแล้ว
ไม่มีอะไร
โอ้ไม่มีอะไรผ่านไปโอเค
ไม่มีอะไรผ่านไปอ่ะเดี๋ยวอาจจะได้ดูภาพตอน
ได้ตอนประดิษฐ์
ช่วยกัน
โอเค
ใช่ครับมาดูกันครับว่าไบร์ทจะผลิตออกมาเนี่ยได้ล้ำขนาดไหน
ค่ะแกะสบู่อีกไหม
ไม่แก่แล้ววันนี้
พี่ไบร์ทไม่สบายเป็นไงบ้างคะวันนั้นที่เจอเป็นหวัดอ่ะ
มันยังมีอยู่เลยครับตอนนี้มันยังมีพวกน้ำมูกอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ไบร์ทไม่กินยาพี่
ไม่นอนเร็วด้วย
หรอ
กินอยู่
ดูหน้าแต่หน้าเรียวนะ
หน้าเรียวเหรอ
โอ้หน้าแบบ
งั้นก็เป็นไข้บ่อยๆ
ตอนนี้กำลังพยายามหาวิธีลดน้ำหนัก ลดหน้าตัวเองให้ได้มากที่สุด
อ๋อเหรอคะ
ทุบ
ใช่ถึงกับเปิดเว็บเลยฮะ
บอกเลยทุบเอา
หรอ
บอกวิธีลดเหนียง <laughs> ได้หรอ
แล้วเขาก็จะบอกไปตามคลินิกต่างๆ
ไม่ใช่มันจะมีวิธีบริหารอยู่เขาบอกมา
อ่ะตัวเองทางนี้นี่มีไหม ไม่มีแล้วนี่
ไม่ของไม่มันจะโผล่ข้าง
ไม่มันมีท่าบริหารเหนียงอยู่
ใช่อะไรอย่างเงี้ยตึงอึงอะ
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้หรอ อย่างนี้ต่างหากเหรอ
มันแล้วแต่ส่วน
ส่วนอะไรนี้เขาเคยทำตอนอยู่ในบ้านยัง
ของเนสนี่คือทั้งคอไง
โอ้ยเวอร์
อ๋อเหรอ
เวอร์อีกแล้ว
ตลก สาระของเราคือการบริหารเนียง
บริหารเหนียง
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราติดตามชมว่าเราจะทำยังไงนะคะ
ค่ะอย่างนี้ เราไม่เคยถามเรื่องแบบจิ้นแบบเบอร์ตัวเองมีเบอร์ประจำใช่ไหมคะ
ก็มีเลข
เป็นเบอร์วีครับผม
เบอร์วีตอนอยู่ในบ้านค่ะตอนประกวด
คือเบอร์
57ค่ะอันนี้ V5 ใน
57
V7
ค่ะเคยถูกหวยบ้างไหมคะ
ส่วนมาก
เคยให้โชคไหมใช้คำนี้ค่ะ
ส่วน เคยส่วนมากจะออกเลขลำดับอะลำดับที่ได้ไปได้ที่3ไปได้ที่4ได้ข่าวตอนออกจากบ้านออก34ใช่ไหมออก34 43อย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นป้ายทะเบียนของเนท
อ๋อเหรอ
ด้วยแล้วก็ป้ายแดงของใบที่ใบเพิ่งเปลี่ยนไป
อ๋อ
อีพวก 4334 อ่ะ
ไม่เคยรู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเลยูไม่ได้ซื้อเลยพวกเนี้ย
หน รู้เรื่องเพราะหนู
แฟนคลับมาบอก
ข้องเกี่ยวกับพวกนี้บ่อยชอบฝันอะไรอย่างนี้เฮ้ยเพิ่งเคยให้ใบ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เผื่อจะถูกบ้างใช่ปะ
หวยนะ ไม่ใช่เคยให้นะ
อ๋อเหรอ
15งามเกิดตัวเองออกเฉยเลย
จริงเหรออ๋อวันนั้นที่ไป
จริง ถูกหวยกันเฉยเลยอ่ะ
เอออ่ะนับอีก2 วันใกล้ถึงละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเข้า
คำขำคำคุณผู้ชมคำให้ลุ้นกัน
เดี๋ยวไปฝันเดี๋ยวรอติดตามทางทวิตแล้วกันเดี๋ยวฝันให้
จริงเหรอมีทวิตเตอร์เนาะ
ใช่
ขำๆเหรอ
เออ
อะไรเดีย เอา36แล้วกันมั่วไป <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ต้องถูกนะ
ก็ถูกมาก็
ต่อไปก็ตั้งสำนักเอาละกัน
โชคดีไป
เมื่อกี้มันมีแบบฟุบเข้าไปไง
อะไรเหรอ
เลขเข้ามาปุ๊บแล้วไปเลย
เออ
ก็เลยเราต้องบอกไปเป็น36
ค่ะ
ชัวร์ เชื่อไหม
ถ้าไม่ถูกก็ ให้อภัยใบด้วยนะ ขอโทษแทนใบด้วย
เอาปิดท้ายเรื่องงานวันบวงสรวงละครตัวเองมาไหนคะคอนเฟิร์ม
วันที่9 กันยาเนี่ยค่ะ
กันยา
กันยา
ที่ตึก True Vision รัชดาตึกใหญ่
เรื่อง
เรื่องบ่วงมารนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราสองคนแต่
เล่นด้วยรับบทต่างๆแต่เราจะไม่บอกว่าจะเป็นบทอะไรต้องไปรอเฉลยวันที่ 9นะคะ
เล่นด้วยกัน ใช่
แต่แค่นี้แฟนคลับก็ฟินแล้วนะ ค่ะ
จ้ะ
ไปรอดไหมอ่ะ
รอด
รอด
เหรอ
นี่
หมายถึงวันนี้รอดไหมเหรอคะ
ไม่ใช่ เล่นละครนะนะ
อ๋อเล่นละครรอดเราเรียน acting มาจากครูเงาะเรา
โอ้โห ก
ได้แล้ว
้าวแรกมันต้องมีเสมอ นะ
คือก้าวบลุก ไม่เราต้องก้าวแบบค่อยๆค่อยๆก้าวไปอะไรอย่างนี้
ใช่มันต้องมีก้าวแรกเสมอแล้วก็ก้าวนี้ไปตั้งใจมากขอบอกเลย
ค่ะ เนก็ตั้งใจมาก
ได้วิชาความรู้ที่ไหนพยายามนึกให้มากที่สุด
ค่ะ
นะว่าจะเริ่มยังไงจะแสดงยังไง
ค่ะ
แล้วมันสำเร็จแน่นอน
นี่
สาธุ
หรือว่าวันที่9เนาะเดี๋ยวไปเชียร์กัน
ค่ะ
ส่วนนางนี่แน่นแล้วนะคะเรื่องการแสดงอ่ะ
แน่น อ๋อโอ้ยสาธุค่ะถ้ามีมาอีกก็ยินดีนะคะใช่
ค่ะ
ถนัดของถนัด
ค่ะแต่ก็ฝากช่วยพี่ไบร์ทด้วยนะคะ
ค่ะช่วยอะไรคะ
การแสดงนะ
อ๋ออุ้ยเขาได้
ติวเตอร์
อยู่แล้วเขาได้อยู่แล้ว
จะรอดู
จ้ะ
ว่าจะผอมกว่าเดิมไหม
แน่นอนออกกล้องนี่ผอมลง 10% เลยเดี๋ยว
โหเขามีแต่ออกก็อ้วนขึ้นจ้ะ
เอาละ
ขอบคุณแฟนๆเลยค่ะวันนี้มาร่วมเวิร์กช็อปด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆนักข่าวด้วย
ใช่ค่ะ โอเคก็วันนี้นะคะก็สนุกสนานมากเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งประดิษฐ์ไปแล้วยังไงก็ต้องรอติดตามภาพบรรยากาศนะคะว่าเราจะประดิษฐ์เป็นยังไงนะคะ
ค่ะก็ติดตามด้วยเผื่อจะมีคราวหน้าเนาะ
โอเค ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมก็ถ้ามีคราวหน้าก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนไปตลอดเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีมาให้อัปเดตตลอดแน่นอน
แม้ว่าจะประกาศอีกแล้วนะสองจะประกาศแล้วนะ2
ทางทีบู อ๋อใช่ใช่ค่ะงั้นก็ฝาก
วีคอะ
อ๋อ2 วีค
ติดตามน้องๆรุ่น AF10 ด้วยว่าใครจะได้เป็น the winner
แต่ก็ยังรักเราอยู่เหมือนเดิม
ย่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ